มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับที่2ในผู้หญิงไทย ได้ตั้งแต่ผู้หญิงอายุก่อน 30 ปี จนถึงวัยชราอายุ 80 ปี พบมากในช่วงอายุ 35-50 ปี โรคมะเร็งปากมดลูกก็ยังมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยสูงถึง 7 คนต่อวัน ยังพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ๆ สูงถึง 6,000 คนต่อปีอีกด้วย ในจำนวนของผู้ที่มีเชื้อนี้กว่าครึ่งต้องเสียชีวิต
คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกพ.ศ. 34แล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีคือพ.ศ. 54อาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ แต่ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็นถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัด2 เดือนก่อนที่จะเจอเซอร์นิตินปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้นคือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วจนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตาย ก็ให้เผาที่กรุงเทพนะไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัดพอมาเจอเซอร์นิตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลยทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ดกหนาขึ้นผิวพรรณดีเซอร์นิติน พลิกชีวิตให้คนใกล้ตายอย่างดิฉัน ให้รอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้คือขอขอบคุณเซอร์นิติน
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ